ต้องเดาอีกไหมกี่คนเลย
ไม่ต้องเดา
ไม่ค่อยเหนื่อยอะ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
เดาดีกว่าของลูกี้
750เกินเหรอ2,300
คือ
3,500เป๊ะ เป๊ะเลยวะ
เขาถามว่า ฟิลนอนใช่ไหม
ฟิวนอนเถอะ
วันนี้เราจะมาอะไรเงียบนะฮะ5 4 3 2ห้ามพูด ฟิลมาดูพ่อหลับเขาบอก
นิดหน่อยก็เอาใช่ไหม
แต่อยากเห็นแท็ก Rookie Thailand ขึ้นอันดับหนึ่งนะ อ้าวพูดแล้วปะ
หาทำนะ
หาทำอยู่นะ
หาทำ
พ่อไปนอน จึบ แอบเมื่อกี้ยังไม่หลับเลยเมื่อกี้จะเล่นเกม หลับเหรอ ใช่วันนี้วิ่ง3งานเลย เหนื่อยมาก ต้องการคนนวดไหมเขาถาม
พอแบบนวดให้โดนจุดอะลองกดปุ๊บแล้วแบบ
ปึ๊บ
พึบ
หลับเลยเงี้ย
คือเอามาพาดเลยแบบอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ย ด้องเลยเหรอ
อยากรู้ว่าหมามันหวงอะ
ยังไง อยากรู้หมาแล้วเป็นชิบะ
เป็นชิบะผสมอะแล้วก็ไม่ได้เหยียดน้องหรอกแต่ว่าน้องแบบหน้าแบบ
น่ารักไหม
หน้าน้องแบบหันมามอง
อันไหนลองทำหน้าแบบหมาดิ
หันมามองแล้วก็นิ่งเงี้ย ไม่ดุไม่เห่าไม่อะไรแต่แบบ
นี่คือหน้าแบบชิบะเลยเหรอ
ลามส่ง
ไอ้บอ บอล่าสุดบอไปเล่นกับหมาแล้วหมาเห่า
ล่าสุดชิบะหอนแล้วนะ กลับมาพี่วอแบบพี่ไปพาไปโรงพยาบาลหน่อยแขนอยู่ในปากหมาไปแล้ว <laughs> กลับมาเลยแขนข้างเดียว เอาโอ้
นี่ยังเล่นอยู่นะ
โอ้เมื่อกี้คือ
แน่นอน
หายไปแล้วปะ ไปถึงพี่วอหายไปแล้ว
บอหายไปแล้วนะ
อยู่ในตัวชิบะ
ไม่มันนั่งเล่นอยู่เว้ยแต่หมาตื่นแล้ว
หน้าแต่หน้าน้องแบบไม่เล่นด้วย
หน้าน้องไม่เล่นนะเมื่อกี้ หน้าน้องคือต้องใช้คำว่า
เข้ามาแขนขาดนะ
ขอนอน
เข้ามาคือแขนขาดบอกไว้ก่อน จะดูไลฟ์ไหนดีกว่าผมว่าสักประมาณ5 โมงวะ
ไม่
มีไหมต่อ
อันนี้เพจไลฟ์6 โมงเย็นใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจเลยครับแต่น่าจะ
ตอนตั้ง6 โมงเนาะ
ใช่ว่าเดี๋ยวรอคนไทย
แต่มีพิธีกรคืออยู่ที่งาน
คิดว่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวรอคนไทยถาม
ไลฟ์6 โมงเย็นเหรอครับ กลับเลยครับ <laughs> รออะไร
นี่กี่โมง4 โมงครึ่ง
นี่4 โมงครึ่งอ๋อ
ก็คือเหมือน feel แบบ มารอแฟนทำงาน
ต่อได้ไหม
moment ไงเสื้อตามเสื้อ
ขอร้องอย่าสร้าง
จะสร้าง moment ใช่ไหมแต่ที่เสื้อที่ใส่คือของพี่วอไง
ของผมของเขาก็ใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมให้คนไปวาง
เปล่าวะ
มั่วแล้วมั่วแล้วยินเอากลับไปบ้าน
อ๋อผมใส่ของตัวเองเหรอ
เออ
อ๋อแสดงว่าเป็นเสื้อเขาสองชุดเลยดิ
ถูก
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยก็ว่าพี่หันพูดว่าใส่เสื้อพี่วอจังเลย
ทั้ง Thira แล้วก็อันนี้เลย
สรุปเพิ่งรู้ว่าเป็นเสื้อเขาหมดเลย ดีนะยังเหลือ
เอาไหนเลย
ข้างในที่เป็นของตัวเองนะ เพราะกางเกงนี่ก็ของคนอื่นเขา
เป็นไงชิบะ
น่าจะมีทรงดุ
ดุวะ
น่าจะ
อย่าไปเล่นนะวอ
มันหวงเขตมัน น่าจะโดนขังมานานเลยล็อกตลอดเวลาเลยเรา ดุ
ก็ถ้าปล่อยไปก็แบบง่ำ
งำ
คือรู้เลยนะ
เฮ้ยทำไมพี่วอลเหลือแขนเดียววะคนดู ผู้ชม
บอเหลือแขนเดียวเหรอ
อะไรนะ
เหลือแขนเดียวแล้วเปล่า
คืออะไร
โดนกัด
ไปหาชิบะไงเหลือแขนเดียว
ไปละ
เก่ง
มาถึง
ในโชว์แขนหน่อยดิเขาบอกแขนหายไปแล้วค่ะพี่วอ เมื่อกี้ที่หมาเห่าอ่ะก็คือ โดนไปแล้วนะ
มันไม่เห่าอ่ะแต่มันหอนอ่ะ
กลัวไหม
กลัวนะตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่นะ เธอสู้ไม่ได้หรอก
ตัวเท่าพี่วออะ
ตัวใหญ่กว่าวอปะวอคิดว่าไง ไม่ใหญ่
แต่ต่อยน่าจะสู้ผมหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับชิ
ล่าสุด
หนึ่งหนึ่งกับหมาหนึ่งหนึ่งกับหมา
ชวนหมาต่อยแล้วนะ <laughs> นึกกับหมา
ตัดลวดอ่ะปล่อยมันออกมาวิ่งมา ชก
แกมันไม่ได้ป้าต่อยกับหมา แขนเป็นฟอเขาบอก
ยังไม่เข้า
แกงปะ
มันแบบแต่นอนมันก็ไม่สบายใจอะมันแบบอยากนอนแต่ก็ไม่สบายใจ
ใช่ไหม
นั่นลูกนะ
อืม
ฮะ
สลับที่กัน
ไม่
สลับที่กัน
ไม่